6 โค้ดรางวัล Heartopia นะครับ เดี๋ยวเรามาจับมือเติมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ฟรีเลยนะ อันดับแรกนะครับ กดที่รูปนาฬิกาข้อมือของเรามุมขวาบนนะครับ อันดับที่ 2 กดที่ตั้งค่านะครับ พอเรากดที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นข้างล่างมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ ที่มีคำว่ารหัสแลกนะ กดที่รหัสแรกแล้วเดี๋ยวเราเติมพร้อมกันเลยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 6 รหัสเลยนะครับ รหัสที่ 1 นะครับ เขียนว่า letsdressup นะครับ ยังไงเดี๋ยวทุกโค้ดอันเนี้ยผมจะ copy แล้วแปะไว้ให้ที่ Video description นะครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้แลกไปเสร็จแล้วนะครับ รหัสที่ 2 นะครับผม letsbuild นะครับ นี่นะฮะกรอกเข้าไปเลยนะครับสำเร็จแล้วนะครับ รหัสที่ 3 นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะ นี่ฮะ ก็จะเป็น A7K นะครับ เสร็จเรียบร้อย รหัสที่ 4 นะครับ mylittlepony นะครับผมเจ้าตัว ม้าน้อยๆของเรานะครับ รหัสที่ 5 นะครับ Heartopia 0108 นะครับ นี่เลย เราก็สามารถกรอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่ 6 นะครับ Special Gift 0103 นะครับทุกคน นี่ฮะ รหัสแรก อันนี้ก็จะเป็นรหัสล่าสุดเลยนะครับ ที่ทางเกมเนี่ยมีการแจกออกมาฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวช่องเราก็จะมีการเล่น Heartopia อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็ผมเองก็จะเกาะ กับทางฝั่ง community ของต่างประเทศและของไทยด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ารางวัลมีอะไรกันบ้าง โอ้โห เพียบเลยนะครับ <laughs> มีหัวใจเต็มไปหมดเลยนะทุกคน รวมถึงพวกเฟอร์นิเจอร์และอะไรด้วยนะครับ ก็เนี่ยรับทั้งหมดกันไปเลยนะครับ 6 รางวัลนะ เยอะมากขนาดนี้เลยนะครับ ก็ยังไงขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ